ศิราอาสยามครับกุ้งอยากให้แฟนๆเพลงทุกคนนะครับร่วมกันรณรงค์ประหยัดพลังงานนะครับโดยเฉพาะพลังงานน้ำพลังงานไฟฟ้าพลังงานน้ำมันนะครับอย่างเช่นพลังงานไฟฟ้าเนี่ยนะครับอยากให้ทุกๆคนนั้นตระหนักถึงไฟฟ้าเนี่ยทุกวันนี้ใช้กันมากนะครับยิ่งใช้มากโลกเราก็จะยิ่งร้อนมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราประหยัดได้ก็คือถ้าเราไม่ดูทีวีก็ปิดสวิตช์ไฟดึงปลั๊กออกเพื่อที่ไม่ให้พลังงานมันสูญเสียไปโดยใช่เหตุก็ขอให้ทุกๆคนร่วมกันรักษาพลังงานให้มีไว้ใช้ในอนาคตได้ยาวนานครับ
ลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก
Say Hello โดยเมล็ดทานตะวัน Hello รสมิ้นท์เย็นติดปาก รสชาติติดใจ
มา Say Hello กันดีกว่าโดยเมล็ดทานตะวัน Hello รสมิ้นเย็นติดปากรสชาติติดใจนะคะ Say Hello ดีเจเล็กป้าเติบศรีชวีวันเจ้าปลาจีนแอดแอดรู้ข่าวน้ำพุกับใบเฟิร์นนครนายกบ้างไหมว่าไปบวชชีหนีช้ำที่สำนักใดป้าโทรไปถามมดตะนอยกระต่อยก็ไม่รับสายจากป้าเติบนะคะนั่นน่ะสิหายกันไปไหนก็ไม่รู้นะคะจากน้องทุมด้วยนะคะ Say Hello มาเหมือนกันบอกว่าเมนูตอนเที่ยง <laughs> อะไรคะเพิ่ง 10 โมงกว่าเตรียมเมนูเที่ยงกันแล้วมีแกงจืดปลาหมึกสอดไส้ด้วยหมูสับมาทานกับน้องก็ได้นะขอเพลงของพี่พึ่งมาด้วยนะคะน่าทานอยู่เหมือนกันนะเนี่ยจากน้องข้าวจีคนนี้ก็ชื่อน่าทานอีกละขอเพลงสาวไวทีนยโสธรของน้องอ้ำมาด้วยนะคะน้องหอยทองค่ะเพลงรักเพลงคิดถึงค่ะน้องสมทรงค่ะบอกว่า Say hello ค่ะพี่เล็กเมื่อวานพวกหนูพาแม่ไปกินข้าวเรื่องอาหารอีกแล้วเหรอเนี่ยเจออาหารนักเลงด้วยค่ะอะไรคะอาหารนักเลงเกี๊ยวซ่ากับปลาเก๋าค่ะนักเลงจริงๆด้วยแต่ให้นักเลงยังไงหนูก็จัดการลงไปอยู่ในท้องเรียบร้อยหมดเลยค่ะนักเลงแค่ไหนก็ไม่กลัวนะเนี่ย <laughs> ขอบคุณพี่เล็กกับน้องลูกปัดน้องนางบางแคและทุกคนที่อวยพรวันเกิดให้ขอให้พรนั้นกลับไปหาทุกคนด้วยขอเพลงขอบคุณที่ยังรักกันให้กับทุกคนนะคะจากกุ๊กไก่ลำปางค่ะฝากบทกลอนไม่สัมผัสด้วยจ้ะแม่เลี้ยงมาตั้งแต่เล็กจนใหญ่ควรหมั่นสร้างสิ่งดีๆให้ท่านเห็นไม่ใช่รบกวนวันเวลาทำลายใจทุกทั้งกายทั้งใจของลูกเอ้ยพี่ทุเรียนนะคะยังคงเส้นคงวากับบทกลอนไม่สัมผัสนะคะแต่ความหมายกินใจอยู่นะพี่นีราชบุรีด้วยขอเพลงหนุ่มนปขของไผ่พงศธรนะคะส่วน ข้อความนี้นะคะจากคุณอิสระชนศรีสเกตมอบคนที่ลืมบอกรักให้กับลูกๆทุกคนทั่วประเทศแล้วก็จากน้องบะหมี่ก็บอก Say hello ค่ะพี่เล็กสาวห้างคนเมื่อกี้อ่ะถ้าห้างเกิดเพลิงไหม้คงแย่นะคะ <laughs> หมายถึงอะไรกว่าจะเตือน ลูกค้าในห้างนี่สงสัยไม่ทันใช่ไหมคะพูดก็ฟังไม่ค่อยเข้าใจด้วยนะสาวห้างคนเมื่อกี้ <laughs> จากพี่อ้อยลำปางด้วยนะคะวันนี้วันเกิดแฟนพี่นะพันตำรวจโทณัฐพลนะคะก็ขอร่วม Happy Birthday ด้วยให้มีความสุขมากๆทั้งคุณพี่ด้วยแล้วก็ทั้งคนข้างๆกายด้วยก็แล้วกันนะคะจากน้องนางบางแคค่ะเซเซเซพี่เล็กจ๋าขอเพลงดอกไม้แห้งกับความทรงจำของไม้เมืองด้วย
เจอดอกไม้ในหนังสือเล่มเก่า วันเวลาของเราพรังพรู กลับมา เสียงภูเขา เสียงใบไม้ กลิ่นสายลมพัดคืนมาหา เธอยื่นดอกไม้ในมือให้ฉัน พูดว่าเก็บมันให้ดี ด้วยนะ ถ้าสักวัน เธอจากไป ดอกไม้นี้จะนำเธอกลับมา เธอจะกลับมา ดอกไม้ แห้งแต่ความทรงจำยังสดใหม่เธอยังคงสดใส งดงาม ดอกไม้ แห้งดอกไม้ แห้ง บันทึกคำว่ารักไว้ทุกคำ เหมือนว่าเธอกอดฉันไว้แนบกาย พูดว่านานแค่ไหนเธอไม่ลืมสัญญา ได้ความหวาน ได้กลิ่นกาย ดังฝันไปทั้งที่ยังไม่หลับตา แม้วันนี้ เธอจากไป ดอกไม้นี้ก็นำเธอกลับมา ดอกไม้ แห้งแต่ความทรงจำยังสดใหม่เธอยังคงสดใส งดงาม ดอกไม้ แห้งดอกไม้ แห้ง บันทึกคำว่ารักไว้ทุกคำ
ดอกไม้แห้งกับความทรงจำงานจากไม้เมืองนะคะ บางคนก็จะชอบนะเก็บของที่ระลึกบางสิ่งบางอย่างที่คนพิเศษให้มาถึงแม้ว่าจะห่างไกลไม่ได้เจอได้เห็นสิ่งของเหล่านั้นมันก็ทดแทน ความรู้สึกดีๆได้นะคะนี่แหละเขาเรียกว่าเป็นคนโรแมนติกนะเนี่ยขอบคุณกับหลายข้อความที่ร่วม Say Hello กันเข้ามานะคะในช่วงนี้กับ Say Hello โดยเมล็ดทานตะวัน Hello รสมิ้นเย็นติดปากรสชาติติดใจวันนี้อยากจะแนะนำให้คุณได้ลองนะคะใหม่เมล็ดทานตะวัน Hello ค่ะ Hello คือเมล็ดทานตะวันที่แสนอร่อยหอมกรอบเย็นถึงใจคัดสรรจากเมล็ดทานตะวันพันธุ์ดีที่สุดมันจริงอร่อยจริงท้าให้ลองค่ะอย่าลืมลอง Hello กันนะคะ Hello อร่อยมันทั่วไทยไปกับ Hello หาซื้อกันได้ตามร้านค้าใกล้บ้านคุณกับเมล็ดทานตะวัน Hello รสมิ้นเย็นติดปากรสชาติติดใจ
Say Hello โดยเมล็ดทานตะวัน Hello รสมิ้นเย็นติดปากรสชาติติดใจ
ถ้ากินอยู่เกินฐานะ ชีวิตจะขรุขระเดือดร้อน
ต่างคนเติมใจให้กันเติมใจให้กันจนเต็ม